สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดี ทุกท่านทุกคน เดิน ละหอยละเหอถือถุง ถุงกับข้าว เอาซุปไปให้ลูกชายแล้วก็ เลยไปซื้อกับข้าว ผู้ชายบีบแตรให้ ตกใจ โอ้ย เวลาเดินถนนนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ <laughs> ตั้งกล้องปุ๊บ <laughs> ตอนเดินอยู่ดีๆไม่มีคนบีบแตรให้นะ ใบไม้ก็ร่วง จะหมดแล้ว ผู้เดินพอจะถึงบ้านแล้วไปซื้อ ไปซื้อ เอ่อ เนื้อบดมา ใบไม้ร่วง ใบไม้ร่วงจะหมดแล้ว เหลือแต่กิ่ง กิ่งก้าน ใบไม้ร่วงหมดละ เดิน เดินไปเรื่อยๆ หิ้ว หิ้วถุง ถุงกับข้าว แล้วก็เดิน ตั้งกล้องปุ๊บ เราก็ไม่รู้ว่าใครนะบีบแตรให้แล้วก็กลับรถ เขาก็กลับ รถมันก็จะกลับไม่ได้ง่ายๆเราไปกลับตรงไหนไม่รู้ เราก็ไม่รู้ว่าใคร บีบแตรให้ พี่นี้ก็เดิน เอาซุปฟักทองไปให้ลูกชาย แล้วก็เอาไปให้ เพื่อนเขาด้วยเนาะ เราก็ นี่ลูกชายเขาไม่ได้พักเบรกเลยนะ ลูกค้าเยอะนะ ลูกค้าก็มาเรียนเนอะ ตัวต่อตัวกันด้วยเนาะ โอ้ยก็บอกมาม่าหิว เขาจะได้พักตอนบ่ายสามโมง สามโมงแล้วเขาเริ่มงานตอนห้าโมงเย็น เดี๋ยวลูกน้องเขาจะมา ทำข้าวผัด ข้าวผัด ข้าวผัดเบรกกันเนาะ ผัด ผัดกันทำงานนี่ก็ เดี๋ยวไอ้ตัวเล็กเออ ลูกน้องของน้องยันเขาก็จะไป ฮอลิเดย์ก็จะมี คน ผู้ชาย ผู้ชายมา มาแทน มาทำงานแทน โอ้ย เดิน เดิน ไปซื้อเนื้อบดมาจะทำเพราะเราได้มะเขือเทศได้พริกมาเยอะไงก็จะมาทำซอสเออ มะเขือเทศซอสพริก แล้วก็ทำเนื้อบด แพ็คๆเอาไว้ เอากลับรถมา ผู้ชายกลับรถมาจะมาคุยด้วยเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะเพื่อนคนไหน ทีนี้เข้าบ้านค่ะที่เกียจคุยเหนื่อย ไม่อยากคุย เข้าบ้านกัน โอ้ถอดเสื้อผ้า หนาวหนาวร้อนๆนะมาถึงบ้าน ทีนี้ก็ซื้อเนื้อบดมาเดี๋ยวเรา มีซุปแต่เรามีมะเขือเทศมีพริกมีอะไรเรากลัวเสียซื้อเนื้อบดมาเดี๋ยวเราจะมาผัด ซื้อเนื้อบดมาเขาลดเออ จากเออ จากเจ็ดแฟรงค์ฝ่าเนาะมันเหลือหกแฟรงค์ฝ่าเขาก็ลดไม่เยอะหรอก กี่คำไม่รู้ห้าร้อยคำ เดี๋ยวเราก็จะเอา มาผัด เราก็มีพริกมีมะเขือ เยอะเลยมีหัวหอม เดี๋ยวเราก็จะนำมะเขือ กับพริกเอาไปต้ม หน่อยนะให้เปลือกเขาร่อนๆหน่อยเดี๋ยวเราก็จะเอามา ผัดใส่หัวหอม ผัดใส่หัวหอม มาแกะหัวหอมต้ม ถ้าเราไม่หั่น เสียดายมะเขือเนาะเราก็ไปได้มาจากไหนแต่ไหนมั่งก็ไม่รู้ลุงจ่อยเขาก็ อยากง้อมั่งเขาก็ พริกในสงในสวนลูก งกงิกแกก็เอามาให้ แกเก็บมาให้ ในสวนแกด้วยแล้วก็พริกเกลือ มันก็มีพริกไอ้นี่ด้วยเนาะ งกงิก เราก็จะมาผัดเดี๋ยวเราก็จะต้มเอ่อผัดเอ่อ เนื้อใส่ อันนี้เอาไว้แล้วเราก็จะ แพ็คแพ็ค เวลาลูกเขาจะกินอย่างเงี้ยเขาก็มาอุ่นพี่หนิก็ว่าจะต้มเส้นเอาไว้ด้วยแพ็คไว้เป็นคู่ๆถ้าเขาอยากกินเขาก็อุ่นเพราะไม่งั้นเสียของนะคะอยู่ต่างประเทศเนี่ยมัน ไม่ได้เนาะ อะไรเราก็ต้องรู้จักกินแล้วอย่างของฟรีนะเขาอุตส่าห์ปลูกเขาอุตส่าห์เก็บมาให้เราเราก็ไม่กล้าทิ้งลูกเดียวก็ไม่กล้าทิ้งนะกว่า ทุกอย่างหน้าหนาวมันหาของกินยากบทมันไม่มีมันก็ไม่มีนะอยู่ต่างประเทศเนี่ย ไร้ญาติขาดมิตรจริงๆนะ พอเรามีมิตรเอาผักเอาหญ้าเอาอะไรมาให้เราอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้จัก ทำกิน เอาไว้กินยังไงมันก็ต้องได้กินนะคะท้องปากท้องมันจะต้องหิวนะยังไงเราก็จะต้องได้กิน เดี๋ยวพี่นีก็ จะ ทำแล้วก็เดี๋ยวจะทำ คลิปสั้น ไม่รู้ว่าใครขับรถวนมา โอ้ยดีแกถ้าตกใจก็ตกใจหมดแล้วคนข้างสองข้างทาง แต่มันดีใจที่เห็นเรา ตั้งกล้องปุ๊บ ขี้เกียจยืนคุยอะเพราะว่าเราเหนื่อย พักนี้บางทีมันก็ไม่อยากหยุดคุยกับใครนะยิ่ง คนละภาษาด้วยเนาะเรายิ่งเป็นผู้ชายเราไม่สวยแล้วก็การทรุดโทรมการแก่เฒ่ามันก็ มันก็ได้กลายเป็นว่าไม่ค่อยอยากหยุดคุยกับใคร มันเป็นบางอารมณ์นะคะทุกคนพบกันใหม่ ตอน เรียบร้อยก่อนนะคะ เพราะว่าจะถ่ายไปด้วยทำไปด้วย มันไม่ได้ มันไม่ได้ เพราะไม่มีที่ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ให้พี่นีบ้างนะคะค่ะกดติดตาม <laughs> เดี๋ยวตอนที่ว่าเราจะทำผัด เดี๋ยวเราจะทำคลิปสั้น สวัสดีค่ะ